ครับกราบขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งนะอบต.ลาดใหญ่ก็ให้ความสำคัญนะครับส่งทีมงานเข้าประกวดรองชนะเลิศอันดับ2ก็คือที่3นั่นเองนะครับก็ได้แก่วงโรงเรียน ลาดใหญ่วิทยามารินผู้ฝึกสอนครับ
อาจารย์
ผมให้เกียรตินะครับ นี่ครับครูสาวของเรากำลังไฟแรงนะครับจบจากมหาวิทยาลัยราชภัฏ มหาวิทยาลัยมหาสารคามนะครับศิลปกรรมนะครับในการสอนดนตรีพื้นบ้านนะวงสะหงมหาวิทยาลัยราชภัฏชัยภูมิครับ นำโดยท่านอาจารย์ลูกเกดนะครับเป็นมือไหด้วย นะครับท่านผู้อำนวยการสำนักงานศิลปวัฒนธรรมมหาวิทยาลัยชัยภูมิพวกเรามหาวิทยาลัยราชภัฏชัยภูมินะครับต่อไปนี้เราคงจะผลักดันมหาวิทยาลัยของเราให้เป็นระดับหนึ่งของ อาเซียนของเรานะครับรางวัลที่หนึ่งไปเลยนะครับเป็นถ้วยนี้หรือเปล่าครับอ๋อครับผมรางวัลที่หนึ่งครับขอบคุณมากครับ
วันนี้ท่านมาพร้อมด้วย ท่านนายกเหล่ากาชาดนะครับ โดย อำนวยความสะดวกโดยท่านนายอำเภอเมืองชัยภูมิท่านพินิจบุญวันของพวกเรานะครับ พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการนะครับ ผู้บริหารท้อง ถิ่น หัวหน้าส่วนราชการระดับจังหวัดนะครับ
Very pleased welcome you to the one only tradition in world, ตีคลีไฟ 2014. Welcome.
ตีคลีไฟชัยภูมิหนึ่งเดียวในโลกค่ะ ไม่น่าเชื่อว่าคนชัยภูมิต่างอำเภอต่างจังหวัดให้ความสนใจในการมาชมงานในวันนี้นะคะ
ครับสำหรับการจัดงานแสงสีเสียงนะครับมหัศจรรย์ประเพณีตีคลีไฟชัยภูมินะครับปีนี้เป็นปีที่ 2 แล้วนะครับสำหรับปีนี้ international นิดหนึ่ง
ใช่ค่ะ
นะครับเพราะว่าวันนี้มีภาคภาษาอังกฤษด้วย
ค่ะภาษาอังกฤษดิฉันภาคภาษาอังกฤษโดยคุณครูรุ่งนภานาคหมื่นวัยจากสุนทรวัฒนาค่ะโรงเรียนหน้าเจ้าพ่อเรานี่เองค่ะ
ครับกระผมสินชัยเหล่าพาครับจากโรงพยาบาลชัยภูมิครับ
ค่ะดิฉันสศศิธรเราฤทธิ์จากโรงพยาบาลชัยภูมิค่ะ
ครับหลายท่านนะครับอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะประเพณีตีคลีไฟที่ชัยภูมินะครับเป็นอย่างไรหลายท่านเพิ่งจะรู้จัก
ใช่
ประเพณีนี้มีมาดั้งเดิมมานานแล้วนะครับสำหรับบ้านหนองเขื่องนี่เองนะครับเป็นผู้รักษาประเพณีอันดีงามนี้ไว้และสืบทอดกันต่อๆมาจริงๆแล้วครับประเพณีการตีคลีไฟเนี่ยมีต้นกำเนิดมาตั้งแต่ปีพุทธศักราช
ค่ะ
2489 ครับ ซึ่งนิยมเล่นกันในช่วงออกพรรษานะครับ ซึ่งตามวิถีชาวบ้านของชาวบ้านหนองเขื่องเนี่ยนะครับนำมาเป็นกีฬาและการละเล่นเพื่อที่จะคลายหนาวนั่นเองครับ
As seen in the history of DK5 tradition or fireball hockey, this history of fireball hockey began in 1946. After the end of Thai Buddhist Lent Day, the ancient game has played by the way of life of Nong Khueng Village, Kutum Sub-District, Chaiyaphum Province, Thailand.
อย่างที่บอกนะคะว่านิยมเล่นในช่วงออกพรรษา แล้วก็อากาศที่หนาวเย็นเเพราะอะไรกันนะ เพราะว่าในช่วงที่อากาศหนาวเย็นนั้นสมัยก่อน อยากจะบอกว่าในเรื่องของความเจริญก้าวหน้านะคะ ในเรื่องของสาธารณูปโภคนะคะ น้อยมากไม่มีเลยนะคะ
At the time of early civilization, in the winter, many local people were waiting for the queue to take a shower at the canal or the pool in the village.
มีการก่อกองไฟนะครับเพื่อที่จะคลายหนาวนะครับ และก็มีการตี หลนนะครับ เมื่อก่อนเนี่ยเขาจะเรียกว่าการตีหลนนะครับ เป็นกีฬาการละเล่นชนิดหนึ่งเพื่อคลายหนาวนะครับ โดยการตีหลนเนี่ยนะครับก็จะนิยมนำไม้งิ้ว ซึ่งเป็นลักษณะของไม้เนื้อเบานะครับนำมาทำเป็นลูกแล้วก็มีการตีนะครับ ฝ่ายไหนตีไกลที่สุดคนนั้นจะเป็นฝ่ายชนะนะครับ
During the time, the local people relieved the cold and warmed up their bodies through making the fire and played the Klilon. The ball was made from new or Tonglam wood. The game was played with the opposing teams trying to shoot the farthest to be the winner.
ค่ะแล้วในระหว่างที่เล่นคลีโหลนในสมัยก่อนนั่นเองนะคะ อยู่ๆนะคะ ก็เกิดอุบัติเหตุนะคะ แปลกนะเล่นแล้วตีลูกคลีโหลนนะคะ กลิ้งเข้าไปในกองไฟนะคะ แล้วก็กว่าที่คนเล่นนะคะ จะเข้าไปเขี่ยออกมา ลูกคลีโหลนนั้นก็ติดไฟหมดแล้วนะคะ แต่ผู้เล่นนะคะ ชาวบ้านเองก็ไม่ได้ยอมดับนะคะเขี่ยออกมาทั้งที่ลูกมันติดไฟนี่ค่ะก็เล่นกันต่อเลยนะคะ ในช่วงที่ตีนั้นก็จะมีประกายไฟออกมาด้วยนะคะ
It accidentally, the ball has rolled into the fire and lit up. They continue playing the Ti Kli Lon game. The fireball helped them to see the ball easily.
ครับนับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมานะครับในช่วงค่ำนะครับก่อนที่จะมีการอาบน้ำแทนที่จะเล่นตีหล่นอย่างเดียวนะครับก็เอาไม้งิ้วนั่นแหละไปเผาไฟ แล้วให้เกิดประกายไฟเวลาตีนะครับมันจะเกิดความสวยงามท่ามกลางความมืด นับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมานะครับก็เปลี่ยนจากนะครับตีหล่นก็มาเป็นตีคลีไฟ ตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมาจนถึงปัจจุบันนี้ครับ
This sport, fireball hockey, Ti Kli Fai, replaced Ti Kli Lon because they could play excitedly and merrily.
ค่ะการเล่นตีคลีไฟนะคะนับเป็นภูมิปัญญาท้องถิ่นของชาวบ้านหนองเขื่องนะคะตำบลกุดตุ้มอำเภอเมืองจังหวัดชัยภูมิโดยมีนายล่าวงดารานะคะเป็นผู้รื้อฟื้นกีฬาพื้นบ้านนี้เป็นคนแรกนะคะซึ่งได้แนวคิดการตีคลีของพระสังกับพระอินทร์นะคะในวรรณคดีเรื่องสังทองนะคะ
Nowadays, the fireball hockey or Ti Kli Fai is local wisdom game at Nong Khương Village, Kutum Sub-District, Muang Chaiyaphum District, and Chaiyaphum Province, Thailand. Mr. La Wong Nara was the first man who has reintroduced the Ti Kli Fai game. He tried to use the idea from Thai literature, Sang Thong. In Sang Thong literature, this game was played by Prasang and Indra. They were actors in Thai literature.
นะครับขออนุญาตนะครับที่จะแนะนำท่านผู้มีเกียรติที่มาร่วมงานในวันนี้ให้ทุกท่านได้รู้จักครับท่านแรกครับท่านวิเชียรจันทรโนไทยผู้ว่าราชการจังหวัดชัยภูมิครับ
Mr. Wichian Chantaranochai, the governor of Chaiyaphum.
ค่ะท่านที่สองนะคะคุณณัฐทินีพรจันทรโนไทยนะคะนายกเหล่ากาชาดจังหวัดชัยภูมิค่ะ
คุณณัฐินีจันทโนชัย the President of Provincial Red Cross Chaiyaphum Province.
ท่านพินิจบุญวันนายอำเภอเมืองชัยภูมิว่าที่ปลัดจังหวัดยโสธรครับ
Mr. Pinit Bunwan, the Prefect of Muang Chaiyaphum.
ท่านต่อไปนะคะท่านสุรเชษฐ์ติระคมนะคะพร้อมคุณนายด้วยนะคะท่านคลังจังหวัดชัยภูมิค่ะ
ท่านวิเชษฐ์ทวีสุขครับผู้อำนวยการศูนย์พัฒนาสังคมหน่วยที่10จังหวัดชัยภูมิครับ
ค่ะท่านศักดิ์สรรชาวสามทองพร้อมคุณนายนะคะที่ดินจังหวัดชัยภูมิค่ะ
ท่านไคลิกาศิรประภาเดโชครับผู้อำนวยการสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดชัยภูมิ
ค่ะตามนี้นะคะท่านไคริกาศิระประภาเดโชนะคะท่านผู้อำนวยการสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดชัยภูมิค่ะ
ครับท่านธัญรัตน์โรจนหัสดินครับประชาสัมพันธ์จังหวัดชัยภูมิครับ
ค่ะท่านขนส่งจังหวัดชัยภูมิวันนี้ก็มาด้วยนะคะท่านสุเทพนิติวัฒนานนท์นะคะพร้อมคุณนายค่ะ
ท่านอวีศักดิ์จันยาเจริญครับหัวหน้าสำนักงานจังหวัดชัยภูมิครับ
ค่ะท่านวินัยแสงสุภวัฒน์นะคะผู้จัดการการประปาส่วนภูมิภาคจังหวัดชัยภูมิค่ะ
ท่านสามพรมณีไมตรีจิตครับผู้อำนวยการกองการตลาดภาคตะวันออกเฉียงเหนือการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยครับ
ค่ะท่านสุหฤทธิ์ ชาญวนางกูลนะคะผู้อำนวยการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานนครราชสีมาค่ะท่านได้นำคณะเจ้าหน้าที่นะคะการตลาดการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยและสื่อมวลชนส่วนกลาง 16 ท่านมาร่วม
ครับและขอต้อนรับชาวต่างชาติที่มาร่วมงานในวันนี้ด้วยครับอยู่ฝั่งโน้นครับ
Very welcome to Ti Kli Fai Festival 2014. Welcome.
และขอต้อนรับทุกท่านท่านผู้มีเกียรติทุกท่านที่มาร่วมงานในวันนี้ด้วยครับ
Thank you very much for the guest of honors to come up in their Ti Kli Fai Festival tonight. Thank you.
ในโอกาสนี้กระผมขออนุญาตกราบเรียนเชิญท่านวิเชียรจันทรโณทัยผู้ว่าราชการจังหวัดชัยภูมิที่โพเดียมประธานเพื่อรับฟังคำกล่าวรายงานและกล่าวเปิดงานในวันนี้ขอกราบเรียนเชิญ
ทางมาเป็นประธาน เปิดงาน เทศกาล มหัศจรรย์ ประเพณีตีคีไฟที่ชัยภูมิในวันนี้ งานเทศกาลมหัศจรรย์ ประเพณีตีคีไฟที่ชัยภูมิ ประจำปี 2557 นับเป็นปีที่2ที่จัดขึ้น โดยได้รับการสนับสนุนงบประมาณจากจังหวัดชัยภูมิ การตีคีไฟเป็นประเพณีเก่าแก่ของคนตำบลกุดตุ้ม โดยเฉพาะที่บ้านหนองเขื่อง ที่มีการเล่นกันมานับร้อยปี มีการส่งเสริมให้เป็นการแข่งขันกันเมื่อประมาณ 50 ปีที่ผ่านมา การแสดงแสงสีเสียงในวันนี้ จะเป็นการย้อนอดีต ตำนาน คีไฟเพื่อให้คนรุ่นลูกหลานได้เกิดความรู้สึกภาคภูมิใจและรักษาไว้ ซึ่งวัฒนธรรมประเพณีพื้นบ้านของตนเอง ประการสำคัญเพื่อเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวตามนโยบายของท่านผู้ว่าราชการจังหวัดชัยภูมิ ที่กำหนดให้เป็นหนึ่งในวาระ1 ใน 5 วาระสำคัญที่ทุกภาคส่วนต้องให้ความสำคัญและร่วมกันส่งเสริมให้เกิดการท่องเที่ยวในจังหวัดชัยภูมิอย่างกว้างขวาง การจัดงานครั้งนี้ได้รับการสนับสนุนด้วยดีจากจังหวัดชัยภูมิ ส่วนราชการระดับจังหวัด ภาคเอกชนของจังหวัด องค์การบริหารส่วนตำบลกุดตุ้ม กำนันผู้ใหญ่บ้าน และราษฎรตำบลกุดตุ้มทุกหมู่บ้าน บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้ว ผมขอเรียนเชิญท่านผู้ว่าราชการจังหวัดชัยภูมิได้กล่าวเปิด และกระทำพิธีตีลูกคีไฟ เพื่อเปิดงานและการแสดงแสงสีเสียง งานเทศกาลมหัศจรรย์ประเพณีตีคีไฟที่ชัยภูมิประจำปี 2557 ตามลำดับต่อไป ขอกราบเรียนเชิญครับ
สำนักงานททท ผู้อำนวยการสำนักงานทททนครราชสีมา นักท่องเที่ยวท่านผู้มีเกียรติและพี่น้องชาวตำบลกุดตุ้มที่เคารพทุกท่านครับ ผมรู้สึกยินดีและเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้มาเป็นประธานในพิธีเปิดงานเทศกาลมหัศจรรย์ประเพณีตีขีดไฟที่จังหวัดชัยภูมิในวันนี้ การตีขีดไฟของพี่น้องตำบลกุดตุ้มถือได้ว่าเป็น Amazing อีกอย่างหนึ่งของจังหวัดชัยภูมิ เนื่องจากเป็นแห่งเดียวในโลกที่ใช้ลูกไฟในการแข่งขันกีฬา นับเป็นความชาญฉลาดของบรรพชนที่ได้นำเอาสิ่งที่อยู่ใกล้ตัวมาสร้างเป็นการละเล่น สร้างความสนุกสนาน และเป็นการออกกำลังกายที่น่าตื่นตาตื่นใจ เมื่อนำสิ่งเหล่านี้มาสร้างเป็นประเพณี จึงเริ่มเป็นที่รู้จักและได้รับความสนใจจากนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศเพิ่มมากขึ้นทุกปี ในฐานะผู้ว่าราชการจังหวัดชัยภูมิ ผมได้กำหนดให้การท่องเที่ยวเป็นสิ่งสำคัญประการหนึ่ง ที่ทุกคนทุกส่วนราชการจะต้องร่วมแรงร่วมใจกันผลักดันให้เกิดขึ้นในจังหวัดชัยภูมิให้ได้ เนื่องจากจังหวัดชัยภูมิมีสถานที่ท่องเที่ยวที่ได้รับความสนใจหลายแห่ง เช่น น้ำตกตาดโตน ป่าหินงาม ทุ่งดอกกระเจียว มอหินขาว เส้นทางการท่องเที่ยวเชิงเกษตร การท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมที่โดดเด่นหลายแห่ง รวมทั้งประเพณีตีกรีไฟของพี่น้องชาวตำบลกุดตุ้มด้วย ทั้งนี้เพื่อเป็นการเพิ่มรายได้จากการท่องเที่ยวให้กับชาวชัยภูมิ ยกระดับรายได้ของชาวชัยภูมิให้ทัดเทียมหรือมากกว่าจังหวัดข้างเคียง จึงอยากให้พี่น้องชาวจังหวัดชัยภูมิ โดยเฉพาะอย่างยิ่งชาวตำบลกุดตุ้ม ได้ช่วยกันสืบสานการละเล่นตีกีไฟให้คงอยู่ตลอดไป ขณะนี้ได้เวลาเป็นมงคลฤกษ์แล้ว ผมขอเปิดงานเทศกาลมหัศจรรย์ตีกีไฟที่จังหวัดชัยภูมิ ประจำปีพุทธศักราช 2557 ณ บัดนี้
ครับและลำดับต่อไปนี้ขอกราบเรียนเชิญท่านผู้ว่าราชการจังหวัดชัยภูมิครับได้ให้เกียรติลงมาตีคลีไฟเพื่อทำพิธีเปิดงานแสดงแสงสีเสียงบริเวณด้านล่างครับ และขอเรียนเชิญท่านผู้บริหารนะครับ ทุกท่านนะครับได้
Right now. Thank you.
ตีให้ไกลที่สุดเลยนะครับท่านผู้ว่าครับเรียนเชิญนะครับท่านผู้บริหารนะครับ ดูวงสวิงของท่านผู้ว่าก่อนนะครับมีลองก่อนนะครับมีลองก่อนครับ ไปแล้ว
The opening ceremony begins
ตีตีตีลูกคลีไฟมหัศจรรย์ตีคลีไฟ
right now.
ชัยภูมิ ตีคลีไฟชัยภูมิ ตีคลีไฟตีคลีไฟตีคลีไฟ
เมื่อสักครู่นี้